เป็นสาวบ้านนอกคอกนา ก้าวมาเป็นดาราชาวดิน บ่ลืมปลาร้าบ่ลืมบ้านนาบ่ลืมถิ่น ก่อนจะออกสินแสดงกล่อมใจ เครื่องแบบคือชุดหมอลำลบใจที่ช้ำมายืน เสียงพินแคนยังซ่อนเอาไว้ในหัวใจ บ่เคยลืมไหลเพราะมาจากดิน เสียงหมอลำยังคงหล่อเลี้ยงในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมา จากดิน ขอเสียงคนอีสานนะคะ เดี๋ยวย้อนมาช่วยกันเด้อแม่เด้อ เป็นผู้สาวบ้านนาเป็นให้ฉายาซุปเปอร์สตาร์หมอลำขอแค่มีงานประจำที่ได้ร้องนำกล่อมใจแฟนแฟนเขาเอิ้นว่าเพชรชาวดิน เร่โบยบินจากถิ่นไกลแสนขอเป็นแรงใจแฟนแฟนอย่าให้มันแก่นเป็น เอฟ ซี โดนโดน อดทนจนผ่านความชินก่อนเป็นเพชรเปื้อนดินมานาน เสียงลำขับขานสร้างตำนานหมอลำหมอแคนบ่ลืมถิ่นฐานบ้านเฮาตัวคอยตัวเจ้ายังเว้ากันแฟนแฟนที่อยู่มองใดหัวใจยังมันแก่นบ่ลืมเอาลืมแดนลืมท้องนาป่า ดอน เป็นเพชรที่เคยเปื้อนดินเป็นศิลปินที่ใจเคยเปื้อนฝุ่นแต่ละแพ้ว่างามแม้ไปอุ่น ขอขอบพระคุณผู้ที่คอยผลักดันเก็บคำสอนเข้ามาเจียระไนเป็นเพชรแววใสข้างใจแฟนนานๆเสียงพิณแคนยังสุดเสน่ห์แนวหวานแตรแตรมาโตที่ต้องต้องการใจละคนอีสานคือคอยบอกเคยลืม แตร แต่มาเล่นแตรแต่มาเล่นแตรมาต่อที่ต้องมาเล่นแตร แตร แต่มาเล่นแตรเสียงเป็นแผ่นแทนแต่บอกไม่ลืมมาจากใจ โอ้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  สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่นานาเวทีน้ำเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณพ่อด้วยนะจ๊ะ เป็นเพชรที่เคยเปื้อนดิน เป็นศิลปินที่ใจเคยเปื้อนฝุ่น จะรักแถวภาคกลางแสงไฟอุ่นๆขอขอบพระคุณผู้ที่คอยผลักดัน เก็บคำสอนเขามาเจียระไนเป็นเพชรแววใสข้างใจแฟนนานๆเสียงพิณแคนยังสุดแสนแววหวาน แต่เล่นแตรประตูที่ตรงยังต้องการใส่เลือดคนอีสานคือคอยบอกเคยลืม เสียงพิณเสียงแคนแซวสวน เสียงพิณเสียงแคนแซวสวนบนดอกลำดวนมาลัยต้นคือว่า เป็นเพชรชาวดินที่บ่ลืมลางยาปากกายจากองหมู่แฟนกับลงสุดแขนแทนทุกแรงใจบ่เคยลืมไหลผู้คอยเกื้อหนุนผู้มีพระคุณบ่ลืมสิ้นลูกหลานชาวดิน บ่ลืมบ้านเออ เฮ้ย หมวนกันต่อก็แล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียง เอฟ ซี สาวหน่อยดังๆเลยจ้า อาเถอะ ยาวเด้อพี่น้องเด้อคนอีสานคนอีสาน ขอบคุณค่ะ โอ้ยเด้อชายฟ้าห้องไก่กับไฟเวียงจันทน์ฟ้าห้องไก่กับไฟเวียงจันทน์หัวใจนางลำพันทำนี้ยอสั่งบ่ตอนไหลมาพี่แน่สั่งบ่ตอนไหลมาพี่แน่เห็นแตะฟ้าแหล่แว่เบื่อละลงหัวดอกอมน้องที่จอมน้ำเสียงหาผู้เมียงมองบังหากคนคือน้องจับจองไว้มาเด้อคุณพี่จับจองได้มาเด้อคุณพี่น้องบัดตีดอกอายก็ใจเจ้าหักนางเล่นลูกลางกำลังพังไว้เด้อเล่นลูกลางกำลังพังไว้เด้อสาวน้อยลำเพิ่นเอิ้นหาแค่สอน ยังอ่อนความหักละลายสามปีไม่ใจมาทันมีห้อยบ่มีคนกุ้มคนอ้อยจะบอดในใจเสมออ้อยกันคอจะบอดในใจเสมออ้อยกันคอ ยอดคอยังแม่เพิ่นด่าหัวใจอีลายังเวิงยังเว สองแก้วก็ยังเป็นเป็นแสงหัวใจยังแดง หัวใจยังแดงที่บอกว่าจะผูแม่ ยืนไว้สู้แฟนสู้ยังห่างยืนไว้สู้แฟนสู้ยังห่างหัวใจยังอ้างว้างลงต้องใจดีถ้าแต่พี่ผู้บ่ทันเคยเห็นจักสิเป็นคนใดสื่อแฟนของน้องจับจองไว้ไปขอแอนแฟนเบิงจับจองไว้ไปขอแอนแฟนเบิงก็ยังว่าใส่ตั้งเลิกยามคืนบ่นอนเกี่ยวข้าวซ้อนเกี่ยวข้าวซ้อนก็ยังอ่อนอ่อแอมาแม่มาเด้อมาเบิ่งใจสาวน้อย I love you ให้บูสิว่าใส่ ถ้าได้อายแม่นผู้ใดผู้ปอง ไอ้สิจับสิจองสิพองสิมักอีนางน้อยใจสมอย ก็ยังว่าได้เนื้อคู่ น้องมันก็ยังมีผู้ เข้าคู่ละกันผู้ยามเศร้า คนคือเฮาสิบ่มีผู้มักแน่บ่ รอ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 เคยพอ ที่เป็นผู้จังใดเด้อ เธอ ใจเย็นเย็นเฮหวนดอยใจเย็นเย็นเฮหวนดอยหัวใจสาวสำน้อยก็มาต่อยบ่เคยหาในไว้ที่ใจหักมาหาประตูใจรอผู้บ่ทันเคยพอ ผู้บ่เคยน้อยเอ็นจอย ขอบคุณทุกกำลังใจด้านหน้าเวทีเลยเด้อค่ะเด้อ ทั้งเทิงว่าจังไหนเนาะแม่เนาะ
อีหลาน้อยข่อย
อืม
เสียงดังๆให้อีกจังรอบได้แล้ว
ก่อนสิพบกับพ่อโจ สัมภาษณ์น้องแน่จักหน่อย
ยังมีอีกผู้หนึ่งแหววเอ้ยอยู่ใส่แหววแหวว
เอิ้นเอิ้น
เรียนเชิญพี่ออมแอมครับ
เอิ้นบ่ธรรมดา
พี่ออม
แม่นหยังบักเดียว
เอิ้น
มาพี่
ว่าน
อีแบวอยู่นี่
เออแหววพี่แหวว
นั่น
คนละเดียวมันเป็นบอกค่ะ
เออ
มาตามหาบักเดียวอยู่กรุงเทพได้จ้าบัดนี้
โอ้ ย ปาดมีแต่ภูงามๆแท้
แม่นครับ
อ๋อสะอ่อนความงามหลาย
อืม
นี่คุณชัดถามเรื่องเพลงกันก่อน
จังไหน
เพชรชาวดินติดชาร์ตของเราอันดับที่หนึ่ง
อืม ครับผม
นี่ครับน้องน้องอุ๋มอิ่ม
อืม
โอ้เป็นอุ้ง
อุ๋งอิง
อุ้งอิง
เป็นอุ้งเป็นอุ้งอิงได้อุ๋
ค่ะ
อุ้งอิม
มอิ่ม เพราะว่ามันกำลังแบบน่ารักไงจุ๋มจิ๋มเปลี่ยนเสื้อเลยอุ๋มอิ่ม
เออ
<laughs> น้องอุ๋งอิงเป็นจะไหนเพลงนี้ยากง่ายสำไหนเอาบอกสู่ฟังเนี่ย
ตอนเขาที่แรกเขาของอาร์ตที่แรกอ่ะหนูก็คิดว่าหนูร้องออกมาดีแล้วค่ะ
อืม
แต่หนูเพิ่นเขาของอาร์ตเพิ่นให้หนูไปเขาของอาร์ตอยู่ขอนแก่นแม่นบ่ค่ะ
ครับ
แล้วหนูอัดเพลงแล้วพอดีหนูก็เลยตีรถกลับไปงานต่ออยู่ อืมอยู่โคราช
ค่ะ
พอไปฮอดโคราชพ่อโจโทรนำต่อค่ะว่าอย่ามันบ่ได้เด้อคำสุดท้ายพุ่นว่า
อ่า
คำเดียวเถอะ
คำเดียวเดียว
แม่นคำเดียวค่ะหนูตีรถจากกันโคราชมาขอนแก่นอีกเพื่อคำเดียวเพลงนี้
โคราช
คำไหนนะ
ตาย
พอ
คำไหน
ลากหญ้า
ลากมา
เข้ามาอะไรไงครับเดียว
แม่นค่ะ
โอ้ ยพอเจ้ากันได้เนาะแล้วนี่ครับนี่บทบาทการแสดงของพี่อ๋อมแอมนะฮะกับสาวแหววผลตอบรับกระแสเป็นยังไงนะฮะ
แมน
อีแหววแสบป่จ้า นี
ผู้ใดไป่เบิ้งอีแหววแล้วยกมือเบิ้งดู
ตัว
โอ้
ตัวข่อยเบิ่งอยุสิบรอบอีแบวดี
เบิ่งจากไหนจ้า
จากเอ้ยไปเจ็บนะไม่เจ็บ
พอแล้วเดียวกูเจ็บ
ไม่เจ็บ
พูดซะเขินเลย
อ๋อนะเดี๋ยว
ผู้ใดท่านไหนไปเบิ่งต้องฝ่าไปเบิ่งจ้ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวให้ฝากให้ฝาก
สากสากรถบัสนะคะ
ฝากผลงานครับผม
กับฝากผลงานเพลงเพชรชาวดินในเด้อค่ะแล้วก็ ภาพยนตร์คายอ้อเด้อค่ะผู้ใดที่บ่ทันเบิ่งภาพยนตร์คายอ้อก็ฝากเขาไปเบิ่งในเด้อค่ะเด้ออยากรู้คำว่าคายอ้อนี่คืออีหยังกะเขาไปเบิ่งค่ะสิได้รู้ว่าความหมายของคายอ้อมันคือหยังเนาะค่ะเนาะ
อื ม
ขอบคุณค่ะ
พี่ออมแอมน้ำ
ค่ะออมแอมกล่าวถือว่าเป็นตัวแทนของนักแสดงไคอ้ออีกหนึ่งคนนะคะขอส่งกำลังแห่งใจให้กับแนวหนาทุกๆท่านนะคะและกับพี่น้องผู้ที่ประสบอ่าก็คือแบบมาศูนย์อพยพนะคะ
ครับ
ครับ
ทุกๆครอบครัวนะคะให้มีกำลังใจสู่ต่อไป แล้วก็ฝากพี่น้องค่ะผู้ใดที่มีเวลาค่ะไปเบิ่งค่ายอ่อในเด้อตอนนี้กำลังสายอยู่ก่อนที่หนังจะออกจากโรงนะคะ
ครับผม
ฝาก support สนับสนุนค่ายอ่อและกับสาวน้อยเพชรบานแพงในเด้อจ้า
ครับ คร
ขัอบคุณครับขอบคุณครับ
บนี่ บอได้มากันแค่สองคนในบอลใหญ่ใจสปอร์ตมาน้ำบอทีมลูกทีมเต่าเรียนเชิญพี่โจโยมนินทร์ฮะเรียันเชิญครับผม
พ่อโจคร บ
บอลใหญ่ว่าเสียงดังๆให้ไอโจได้แล้ว ปาด
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปเมืองไทยออกกันยังครับเนี่ย โอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับวันนี้ดีใจมาก
ครับผม
ครับ
นะครับถือว่านำศิลปินมาร่วมนะครับมาร่วมนะครับทำบุญกับ เก้าสิบเนาะ
ครับผม
ครับแล้วก็บ่ได้มาซื้อครับมาเอาบุญมานำ
อื
โอ
เอาบุญมาฝา
ม
้
กนะครับนี่มาร่วมทำบุญด้วยนะครับมาร่วม
ครับ โอ้
โอ
ทำบุญด้วย
โอ้พี่โจเสียงปรบมือดังๆให้พี่โจได้แล้
้
วร่วมส่งกำลังใจสู่แนวหน้ากับเรา เก้าสิบ ตู้รักไทย
ครับ ครับเดี๋ยวเรียนเชิญพี่ช้างด้วยนะครับผมนะครับ
ครับ อ่าเรียนเชิญพี่ช้างรับมอบจากพี่โจด้วยเรียนเชิญครับผม อ่าทั้งรอทั้งใจดี นี
วันนี้ร่วมบุญ่กับพี่ช้างนะครับจากภาพยนตร์คายอ้อและสาวน้อยแพงสาวน้อยลำเพิ่นโชว์หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
อ่ะ
ปรบมือด้วยครับพี่น้อง
ปาดนะฮะอนุโมทนาสาธุอาไทยรูปน้ำกันครับ
ส่งกำลังใจสู้แนวหนาครับพี่น้องครับ
อืม อ่าอ่าเยี่ยมหวานหวานคอยมาสันแต่คอยอยู่ไกลอันสาวอันสาวแหวว
แอบเวล เวลจี
คอยสั้น
ก็ต้องขอบคุณนะครับบอสโจนะครับ แล้วก็จากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงและวันนี้ทำหนังภาพยนตร์คายอ้อ
ครับ
นะครับจนโด่งดัง ก็ขอบคุณที่วันนี้มาร่วมสนับสนุนนะครับสมทบทุนกับพี่ช้างที่จะร่วมกันส่งกำลังใจไปสู่แนวหน้าด้วย ทั้งที่บอสโจเองก็เป็นหน่วยแรกที่ไปตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วล่ะ
ครับ
นะครับ แต่วันนี้มาก็ยังมาสมทบทุนกับพี่ช้างด้วยต้องขอบคุณมากครับ
ครับผม
เชิญครับเชิญต่อเลยครับ
ขอบคุณดังๆเลยครับพี่น้องเนาะ
ให้ไอโจฝากแฟนๆอีกจักหน่อยไปเบิ่งหนังห้าวค่ายออกครับผม
ตอนนี้เขาสู้สัปดาห์ที่สามแล้วนะครับตอนนี้หนังคายอ้อยังฉายทั่วประเทศ
ครับ ครับผมโอ้
นะครับพี่น้อง
ไอ้ไอ้เงา โอ้ตกใจเบิดเลยครับ
น้ำหาอยู่มาหันอยู่
น้ำหาอยู่
พี่น้องอยู่กรุงเทพกับเมืองหลายยังมีเวลาอยู่นะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่สนับสนุนภาพยนตร์เรื่องคายอ้ออย่าเพิ่งภาคสองต่ออีกวะครับ อ่าเดี๋ยวจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าเอาภาคหนึ่งให้รอดก่อนล่ะ
นะครับ เดี๋ยวทะลุแปดสิบล้านกันขอบคุณทุกกำลัง